สันดานของนักการเมืองและพรรคการเมืองมันจะเป็นแบบนี้ คนไทยต้องได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองของพรรคการเมืองที่อ้างเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วแต่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสวฮะซึ่งก็ปรากฏว่าการเลือกตั้งสววันนี้ก็เป็นไปด้วยความ วุ่นวายตามคาด
เขาคนเดิมอ่ะ
ใช้ยังไงครับ อ๋อใช้แล้วพี่ก็ตกแล้วเหรอแล้วคุณเรียกกันเสร็จแล้วตกแล้ว น้ำสิบสามได้สิบเอ็ดอย่างนี้เหรอประชาประชาธิปไตยแค่ขอน้ำใหม่ทำไมไม่ได้ เป็นอะไรกลัวอะไร กลัวนับเจอว่าสิบสามเหรอ มันใจเย็นไม่ได้ครับเพราะคุยกับคนดีๆเราคุยใจเย็นถ้าคุยกับคนไม่ดีเราต้องคุยอย่างนี้นะครับ
กลุ่มที่เจ็ดนะครับกลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลซึ่งที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ
ถ้าคุณเป็นคนดีคุณต้องเฉยๆเชื่อผม
ผู้ใช้แรงงาน ครับ
มันง่ายมากแค่ขอนับใหม่ ขอนับใหม่ ก็พูดอย่างนี้มาชั่วโมงนึงแล้วพูดอย่างนี้มาชั่วโมงนึงแล้วเปลี่ยนคนพูดไปเรื่อยๆกฎหมายก็ทำทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่นับ มีมีนักข่าวเยอะครับ แม่ แถลงข่าวเลยครับ อย่ายุ่ง
นี่ครับ พันลบแก้วใหม่ครับ มาจากเกษตรกรนะครับ
มีไมค์ไหมพี่มีไมค์เดี๋ยวนะพี่มีไมค์ไหมครับขอไมค์เดี๋ยวมันไม่ชัด ท่านใดมีไมค์บ้างครับ
อ้าว มาจากเกษตรกรตัวจริงนะครับ เสียงจริงเบอร์หกสิบหกนะครับหมายเลขหกสิบหก นะครับกลุ่มหกช่วงเช้าที่ผ่านมามีการเลือกตั้ง นะครับ ผลปรากฏว่าตอนขานคะแนนตอนขานคะแนน เจ้าหน้าที่เปิด ช่องมาขาน ขานคะแนน พอผมได้ยินเบอร์หกสิบหกผมก็ติ๊ก เบอร์หกสิบหกผมก็ติ๊ก ปรากฏว่าขานได้สิบ สามครั้ง
พี่เขาติ๊กได้สิบสามคะแนน
สามคะแนนครับผม
สองคนนะครับช่วยกันติ๊กไม่ใช่คนเดียีว
ม ครับมีมีพยาน
ช่วยกันติ๊กสองคน
ครับผม
นะครับต่อครับพี่
เสร็จแล้ว พอ จะประกาศผล มันไม่เห็นนะครับ มันอยู่ไกลครับ ไม่เห็นจะขีดเนี่ยลงออกชื่อออก ตอนขีดผมไม่มองไม่เห็น แต่สรุปคะแนนออกมา พอดูพอเข้าไปดูมันปิดหีบแล้ว
กลุ่มที่เก้านะครับกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมาย
นะครับ ได้แค่ สิบเอ็ดเสียงตกรอบนะครับ
สรุป
นะครับ
นับ
ห้า
ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สี่สิบครับ
ได้สิบสามสามสองคน
ครับ
กกตเอาไปสรุปเราไม่รู้มันสรุปอะไรกันยังไง
ครับ
ประกาศมาได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ตกรอบ
ตกรอบ
ถ้าสิบสามเข้ารอบถ้าสิบเอ็ดตกรอบแม่งคืออะไรวะ ขอนับคะแนนใหม่ไม่ยอม คุณว่าประเทศนี้แม่งเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่น่าจะไปต่อกันได้
เมื่อวานนี้มีการมาคุยกันในสวประชาชนนะคะเพราะว่าคือเข้าเข้าร่วมกิจกรรมกับสวประชาชนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดือน มีนาเป็นต้นมานะคะก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อวานนี้มีการรวมกันสามร้อยกว่าคนแล้วก็มีการประมาณการว่าน่าจะได้สวที่มาจากประชาชนที่มีการแท็กทีมกันน่าจะประมาณหนึ่งร้อยคนแต่จากกระบวนการวันนี้ค่ะมันทำให้เห็นได้ว่าบ้านใหญ่น่าจะ ฮุบ ฮุบสวไปนะคะซึ่งซึ่งตอนนี้คือเท่าที่ทราบเนี่ยมีมีหกกลุ่มใหญ่ๆนะคะมีมีพรรคพรรคหนึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นพรรคอันดับสองสามอะไรมานะคะก็ก็เป็นก๊วนการเมืองซะส่วนใหญ่
ค่ะทีนี้ย้อนไปถึงเรื่องการเจรจาเรื่องตัวเลขกันหน่อยอะไรหนึ่งแสนอะไรคือสามแสนนะ
เขาบอกว่าถ้าหากว่าเข้ามาอยู่กลุ่มเขาเนี่ยคือจะได้ค่าตอบแทนประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะมาอยู่ก๊วนเขาเพราะว่าในก๊วนเขาเนี่ยมันขาด ก๊วนของสื่อมวลชน
คือแค่เอาเข้ากวนเท่านั้น
ดังนั้น ใช่เขาแค่เอาแค่ก๊วนเนี่ยจะได้จะได้หนึ่งแสนบาท
ยังไม่ได้ว่าเจรจาว่าต้องเลือกต้องอะไรหรือ
อย่างอย่างค่ะแค่ครอบครัวเนี่ยก็จะได้หนึ่งแสนบาทมันมีตัวเลขอีกนะคะอันนี้แบบผู้สมัครเหมือนกันเล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่าในกลุ่มนั้นนะคะคือกาสิบคะแนนสิบคะแนนตามที่เขาสั่งเนี่ยก็จะได้เอ่อก็จะได้เอ่อค่าตอบแทน การการเขียนครั้งละ ห้าหมื่นบาทก็คือถ้าหากว่าสิบสิบเอ่อสิบเสียงใช่ไหมคะก็ประมาณห้าแสน เอ่อมีการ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 รับข้อมูลกันด้วยนะคะว่าว่าถ้าหากว่ากาเท่านี้จะได้เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะอย่างอย่างข้อมูลที่พี่หทัยรัตน์มีเนี่ยค่ะจะเอาไปยื่นร้องต่อกกตยังไงต่อบ้างไหมคะ
ค่ะ
คือตอนนี้กำลังกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่พอดีว่าในการเจรจาค่ะการเจรจาทางโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ได้บันทึกเสียงมันมีแต่ว่าเป็นสัญญาว่าจะให้โดยวาจามันเราไม่มีหลักฐานชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวอาจจะลองพิจารณาดูว่าตรงไหนที่เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกันไหมคะ
คือเป็นที่เขาเป็นที่กว้างขวางในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเป็น ใช่ใช่ค่ะเป็นพรรค
ที่ที่บอกว่าไปกว้านไปอะไรทั้ง
ใช่ใช่เป็นพรรคการเมืองค่ะ
แต่ว่าเขาเขาบล็อกมาเป็น pattern ไงเบอร์ห้าสิบเนี่ย
เออ
แล้วก็ห้าสิบสามหนึ่งสองหกแปดอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็น
อ่าครับ
pattern เนี่ยเขาเรียกบล็อก
เออ
คือคือคือเลขที่เขาเขากาลงไป ไอ ไอในในในบัตรสิบสิบสิบช่องอะนะ
ในกระดาษ ครับ
มันเป็นเลขเดียวกันหมด เขาเรียกบล็อกไง
อ๋อเป็น pattern
เออ pattern ก็คือบล็อกถูกปะล่ะ
อืม
แล้วก็เอาบล็อกเนี่ยเขียนใส่สมุดเข้าไปโหวตเขาเรียกบล็อกโหวต
ครับยะ
สมัยโบราณเรียกโพยกวนถือโพยมาแล้วมาเป็นกวน
อ๋อ โอเคเราเราไม่ได้ผ่านเข้าไปอยากจะฝากอะไรถึงสวที่ได้ผ่านเข้าไปอาจจะเป็นตัวแทนเราหรือว่าเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนสว
คิดคิดว่าคิดว่าเขาไม่ ไม่ใช่ตัวแทนผมเพราะว่าเขาจัดตั้งเข้ามา เขาไม่ใช่ตัวแทนไม่น่าเป็นตัวแทนของประชาชนด้วยซ้ำ อ่ะอย่างเราสมัครมาอิสระเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ย อิสระแล้วมาแพ้พวกที่จัดตั้งเข้ามาแล้วมาแพ้ บล็อกโหวตไปอย่างเงี้ย ความรู้สึกคือมันมันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันไม่ใช่การเลือกตั้งแบบ โปร่งใสยุติธรรม คือจัดการเลือกตั้ง ถ้าจัดการเลือกตั้งดีนะถ้ากกตจัดการเลือกตั้งดี มันต้องต้อง ไม่มีไอ้พวกบล็อกโหวตเข้ามาผมเขียนคำร้องไว้ เขียนคำร้องว่าเนี่ยเรียนประธานกกตกทม คุณอิทธิพรบุญประคองให้เขาช่วย โปรดพิจารณาดำเนินการด้วยเนี่ยแล้วผมก็เขียนนะนะว่าเนี่ย เลขห้าสิบขึ้นเนี่ยขอให้อายัดบัตรไว้นะแล้วคุณก็ไปตรวจสอบด้วย มันใครอ่ะสามสิบกว่าคนอ่ะมันจะเขียนเหมือนกันหมดอ่ะ มันเขียนเลขเดียวกันแล้วเรียงกันมานั่นถ้ามีสมองสลับกันบ้างก็ได้เราจะได้จับไม่ได้ ไอ้นี่มันไม่ไม่สลับเลยอ่ะ มันให้เราจับได้อ่ะก็คือคุณบล็อกเลขมาเขียนใส่ใส่ใส่สมุดน่ะไอ้สวสามแล้วก็เข้าไปเข้าไปโหวตกันตามเนี้ยมันบล็อก บล็อกโหวต
เหมือนกันเนี่ยฮะคือเลขที่เขาโหวตเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าขอบคุณครับ ครับอ่านี่ฮะ
สว สว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณประชาชนครับ
อาละวาดโวยวายแหกปากชี้ว่าเกิดการโกงเกิดขึ้น นะฮะมีการฮั้วเกิดขึ้นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ชี้ นะครับว่ามีถึงยี่สิบโรงแรมที่มีการเกิดการฮั้วมีการส่งคณะกรรมการการเลือกตั้งไป แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับสมาชิกวุฒิสภาทุกราย
เรื่องการ คนไปพบกันที่โรงแรม ซึ่งมันก็จะมีประมาณเกือบยี่สิบโรงแรมที่เราอยู่ในบัญชีเรา เราบอกว่าเรารวบรวมพยานหลักฐาน การรวบรวมพยานหลักฐานนะคือว่า พูดไปก็มันเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์อาจจะไหวตัวก่อนก็ได้ ว่าใครเป็นคนจองโรงแรม ได้ใครเป็นคนสั่งอาหารใครเป็นคนประสานงานใครเป็นคนลงทะเบียนซึ่งเราต้องไป ไปทำงานกับโรงแรมพวกนี้อีกอีกรอบหนึ่ง ผมไม่คิดว่าโรงแรมเขาจะไปแก้หลักฐานอะไรนะครับซึ่งมันมีทั้งการให้เงินและการจัดเลี้ยงเนี่ยมันใช่ไหมเพราะการจัดเลี้ยงก็ผิด ในโรงแรมเนี่ยมันมีวงเล็บหนึ่งว่าห้ามจัดเลี้ยง ถ้ามีการจัดเลี้ยงมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว หรือว่ามีการให้ประโยชน์หรือทรัพย์สินอื่นใด ซึ่งเราก็ต้องไปตามเรื่องพวกนี้ที่บอกว่า นั่นแหละคือต้องใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนถ้าเรารวบรวมได้แค่ไหนก็มาจะมาถามว่าอาจจะมาตอบคำถามว่าใช้กฎหมายอะไร มาตราหกสิบบอกว่า เมื่อประกาศผลเลือกตั้งไปแล้วถ้าผู้สมัครหรือผู้ใด ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เราต้องส่งศาลฎีกา ส่งศาลฎีกาและเมื่อศาล รับคำคัดค้านไว้เนี่ย ถ้าได้เป็นสวต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเป็นตัวสำรองต้องลบชื่อออก
คุณส่วนจำได้ไหมฮะเรื่องของสวผมเคยเรียนตลอดตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันว่าเจ๊งแน่นอน นะครับไม่ใช่เจ๊งคนใดคนหนึ่งนะ เจ๊งทั้งหมดและมีจะมีการฮั้วครั้งใหญ่เกิดขึ้นจะมีการโกงครั้งใหญ่เกิดขึ้น วันนี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วนะครับ โกงตั้งแต่ระดับอำเภอนะเข้าสู่จังหวัด จากจังหวัดเข้าสู่ประเทศแล้วก็โกงกันแล้วโกงกันอีก ฝ่ายที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตย สองแสนฮะ ค่าโหวตคนละสองแสน นะครับ ฝ่าย ที่เป็นพรรคการเมือง ปรากฏว่าไงครับ เกทับหัวละสามแสน ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายลักษณะดังกล่าว ไม่พอใจ นะฮะไปจัดโรงแรมจัดซุ้มร่วมกันโหวตร่วมกันโหวตร่วมกันโหวตกกต.ก็จะมีการเอาผิด กับคนที่ไปสมัครแล้วมีคะแนนตัวเองเป็นศูนย์คือไปขายเสียงตัวเอง นะฮะบางคนก็ได้ สองแสนบางคนก็ได้หนึ่งแสนใครขายเสียงกกต.ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนอกจากนี้อย่าลืมนะครับ มิใช่ดำเนินคดีกับ เฉพาะ ผู้สมัครเท่านั้นฮะ ผู้รับรองผู้สมัคร ถ้าคุณสมบัติไม่ตรง กกต.ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ตอนนี้มีมากกว่า สี่พัน รายแล้วนะครับที่ปรากฏว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามที่รายงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองกว่า สี่พันสองร้อย ราย ทั้ง สี่พันสองร้อย ราย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผู้สมัครโดนดำเนินคดีตามกฎหมายจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน สอง ผู้รับรองประวัติก็โดนข้อหาเดียวกันนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับส่วนมาเข้าสู่ระดับจังหวัดมีการจองพื้นที่โรงแรมโน่นนี่นั่น กกต.มีการส่งคนไปยังพื้นที่เรียบร้อยเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อย นะครับและดูผล เป็นไงฮะ เห็นชัดขึ้นไหมฮะ ว่ามันจะเกิดการฮั้วว่ามันจะเกิดการโกง มีคนตั้งคำถามไหมบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคนที่คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าสวต้องมาโหวตสามสายวิชาชีพต้องโหวตกันเองเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นไอ้คนคิดมันคิดยังไง คุณส่วนฮะ หนึ่งในคนคิดนั้นคือผมฮะ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าสันดานของนักการเมืองและพรรคการเมืองมันจะเป็นแบบนี้ คนไทยต้องได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองของพรรคการเมืองที่อ้างเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วแต่ บางคนบอกว่าอุ้ยมันควรจะล้มมันตั้งแต่แรกแล้ว ควรจะมีการฟ้องศาล ให้ระงับการเลือกตั้งผมเห็นตรงข้ามกันนะ จัดให้มีการเลือกตั้งให้เต็มที่ ควรจะดำเนินการแบบนั้นและให้ประชาชนเห็นเชิงประจักษ์แบบนี้แหละ และแน่นอนผลของมันจะเจ๊งแน่นอนและจะต้องมีคนที่เกี่ยวข้อง ถูกดำเนินคดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครและผู้รับรอง ทุกทุกคน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนา คือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์ คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบัน คือไตรรงค์ที่คงอยู่ คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรักบันดาลสุขดับทุกเข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์ทรงบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรร พริ้วไหวตามใจรา เสียงเพลงชาติพรันร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์